วันนี้เราจะแกงหวายใส่หมูนะคะ ใส่เกลือลงนิดหน่อยจ้า ใส่ชูรส นิดนึง แล้วเราจะใส่หมูลงไปก่อน ว่าหมูนานกว่าจะสุก เพราะว่าแกงหวายเราจะไม่ใส่นานนะคะ เอาหมูลงไปคั่วกับน้ำยะนางก่อน ทำหมูให้สุกก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเอาหวายลงนะคะ หมูสุกแล้ว เดี๋ยวจะเอาหวายลงจ้า อันนี้ข้าวเบือนะคะ อันนี้ข้าวเบือ ทำลายใช่ไหมข้าวเบือ ใส่ลงหมดนี่แหละ ใส่ข้าวเบือเยอะๆหน่อยจะได้ข้นๆ เราจะใส่น้ำปลาร้านะจ๊ะ ใส่น้ำปลาร้า ต่อไปเราจะใส่เห็ด ใส่เห็ดลงเลยนะคะ นี่เห็ด มีเห็ด2ชนิดวันนี้ มีบนเลยบ่ ใส่หอมแดงนะจ๊ะใส่หอมแดง หอมแดงแก้หวัดจ้าใส่หอมแดงแก้หวัดนะคะ นี่เราจะใส่เห็ดฟางลงไป อู้หอมหอมน้ำปลาร้าเลย อันนี้แกงหวายใส่หมูใส่เห็ดสองชนิดจ้าเห็ดนางเห็ดฟางกับเห็ดบดจ้าเห็ดบดเห็ดขอนขาวเนาะใช่ไหมเห็ดขอนขาวเนาะ เห็ดขอนขาว เดี๋ยวรออีกสักหน่อย แกงหวายใส่เห็ดฟางใส่เห็ดขอนเห็ดบดเห็ดขอนขาวนะคะไม่ใช่เห็ดบด เห็ดขอนขาวใส่เนื้อหมูด้วย มีข้าวเบือ มีหัวหอม ต้องคนนะถ้าไม่คนเดี๋ยวข้าวมันจะติดก้น โอ้น่าอร่อยจัง ตอนนี้เราจะใส่ผักหวานนะคะ ผักหวาน ใส่หมดเลยนะผักหวาน ไหนไหนใครเนี่ย ไหน
วางอยู่ในตู้ วางอยู่ในตู้นี่
อุ้ยมันเป็นตาแซ่บแท้ ป๊าดแกงอั่วรั่วเป็นตาแซ่บให้โอ้ยโอ้โอ้ โอ้ยแกงหวายใส่ผักหวาน ใส่หมู ใส่เห็ดขอนขาวเห็ดเฟืองเห็ดฟางนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าใส่พริกใส่ตะไคร้ ทีนี้เราจะใส่ใบแมงลักนะจ๊ะ ใบแมงลักเป็นรอบสุดท้ายนะจ๊ะแล้วก็มีหอมนิดหน่อย นิดหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวชิมหน่อยนะจ๊ะ โอ้แซ่บแล้วแซ่บแล้วแซ่บแล้ว หวายก็บ่ขมเด้อแซ่บคักแซ่บคัก เดี๋ยวต้องเติมน้ำปลานิดนึง จืดไปนิดนึง คนน้ำปลาเฮาเนี่ย มาหยิบให้แน่มันเอาไปบ่ได้ เดี๋ยวชิมก่อนนะจ๊ะ เสร็จแล้วจ้า ปิดได้ปิดได้เสร็จแล้วจ้าอร่อยจ้า